พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีซาดแต่บ่นับโคตรเสื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไส้บ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาคอใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอม่อนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าใกล้3 เดือนพ่อขามา3 เดือนพ่อขี่เอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่สวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะพี่น้องครับผมผู้ใดเดินทางให้เช็ครถเช็คล่าให้ระวังความปลอดภัยให้หลายๆขึ้นเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับวิชิตฟาร์มนะครับมื้อนี้เรามีควายงามแล้วก็ควายมงคลมาสิมาให้พี่ให้น้องเฮาสำหรับพี่น้องผู้ใดโบนัสออกสิซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะตามพ่อเลี้ยงมาเลยครับผมเอาพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มีจากรายการก่อนมั้งเนี่ย
วันนี้มีสี่รายการครับ
สี่รายการ
มีที่เด็ดอยู่ไทยวันนี้
มีที่เด็ดอยู่ไทย
เนี่ยครับผม
อันตัวแรกนี่ได้ที่เด็ดบ่นี่คือว่าทรงงามครับเดี๋ยวนี้เหรอ
ตัวนี้เป็นควายแม่ลูกครับ
ครับผม
เป็นลูกของปังแปดริ้วครับ
ลูกปังแปดริ้วผู้แม่นี่จะเป็นลูกปังแปดริ้วอ่ะ
แม่นครับ
อ๋อ
ลูกสาวยางน้ำเงินเป็นของเจ้าสั้นครับผม
ครับผมความสูงเลยครับบัดนี้
ความสูงอยู่143ครับตัวนี้
สูง143บัดที่นี่มีลูกมาจากตัวแล้ว
ลูกตัวแรกครับนี่
มี
ลูกของไอ้เจ้าสั้นครับตัวนี้
ลูกเจ้าสั้นตัวแรก
ลูกสาวครับตัวนี้
เป็นลูกสาวได้จักเดือน
ประมาณเดือนกว่าเลยครับ2 เดือนแล้วครับ
ครับผมบัดที่นี่ชุดนี้เขาเปิดไว้หลายปานไหนครับบัดนี้
ชุดนี้ผมเปิดไว้ ของขวัญปีใหม่พี่น้องก็
ครับ
59,000 บาทครับผม
59,000
แต่กี่ราคา200,000ไม่ได้พอเลี้ยง
<laughs> ครับผม59,000บัดที่นี่ช่องทางการติดต่อนะครับ
093ครับ
ครับผม
408 5124ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์บัดที่นี่สีมาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอกสารอยู่นำพ่อเลี้ยงครบครับผมแม่เขานี่ครับผมผู้โตแม่นี่สูง143เป็นลูกสาวของปังแปดริ้ว ได้ลูกมาโตแรกเลยที่ยืนอยู่ทางข้างเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งลูกดอกให้เบิ่งความงามของแม่ก่อน
พันแท้คู่เดียว
ครับ ควายตัวนี้อย่าว่าจังสันจังสีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีเงินมีทองโบนัสออกซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงบ่อยากอายคนควายแม่นี่งามได้หมดทุกอย่างเลยความยาวก็ได้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับนี่มองตีแล้วเขาเรียก
ความยาวความอ่างครับผมตอนนี้ให้เบิ้งด้านข้างก่อนพี่น้องครับผมพ่อพี่น้องมาเบิ้งด้านหน้าพี่น้องสีร่องโอ้เลยแต่ทันทีเลยความงามนี่ได้เลยพี่น้องควายแม่นี่ครับผม
ขอนงามพอหมดแล้วเขาเรียก
ครับอัตลักษณ์นี่คือว่าชัดเจนมากเลยครับผมบ่ว่าเอิกบักพร้าวบ่ว่าแข้งขาเอาบัดที่นี่มาเบิ้งด้านหน้าได้อพี่น้องเด้อนี่ละมองจุดพีคพี่น้องเป็นจังไดด้านหน้า
มันค่อยแถบเขาเรียก
อุ้ย ครับเขาบักใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับกระดูกนี่
เขาใหญ่ ครับผมหัวก็ใหญ่เขานี่เขางามอีหลีเด้เขา
ครับสายปังอันนี้เราเรียกเขาไงกระดูกไง
โอ้ เขาเป็นเขาตกขั้นซ้อนเลยพี่น้องตาสวยตางามเลยใบหูบุ้ยครับผมรับกันเบิดกับหนาครับผมแข้งขาเล็บได้เบิดเลยโอ้แต่ก่อนนี่เขาจะว่าราคา200,000บาท
ตาไงครับ แม่นครับมันซื้อมา200,000
แหม 200,000นี่
เจ้าของเขาทำใจไม่ได้เลยเขาเรียก
200,000นี่ถ้าเป็นสาววันนี้
แม่นครับ
แหมพี่น้องครับผมเอาเข้าคอกเข้าฟาร์มก็บ่อยากอายคนพี่น้องความงามเราได้ความใหญ่เราก็ได้ความหนาก็ได้วันที่นี่ลูกสาวไหมเดี๋ยวสิให้เบิ้งลูกสาวจุดพีคคือกันนี่ลูกเจ้าสั้นพี่น้องเบิ้งเด้อ ครับผมความใหญ่ความงามของลูกก็เลยได้เดือนกว่านี่ปุ้ยคักขนาดเลยพี่น้องครับผมหางเราก็เลยเข้าแล้วเด้อเดือนกว่าเนี่ยโอ้เก่งเก่งพี่น้องความงามนี่ได้เอากับฝากพี่น้องไปโหลดผู้ใดกำลังมองหาควายงามๆใส่ใหญ่ๆพี่น้องครับผมตัวนี้อนาคตสูง145นี่ ว่าเห็นแน่นอน
สบายครับพ่อเลี้ยง
เพราะว่าท้ายตอนนี้คิดว่าสูง145แล้วล่ะพี่น้องครับผม
147 48เห็นแน่นอนเลย
ครับผมเพราะว่าหนึ่งคือตอนนี้วัดจากขาหน้าฮอดสันข้อพี่น้องครับผมสูง143ควายแม่นี่ครับผมแล้วก็เป็นควายอ่างหนาดีพร้อมลำคิงดีข้อกะงามเขาโอ้ได้หมดเลยเอานี่คือเอกสารพี่น้องครับผมเอกสารของผู้แม่แล้วก็เอกสารของผู้ลูกก็คือเจ้าสั้น เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งบ่ได้ไปสอบคู่หรอกพี่น้องเอกสารหลายหลาย ว่าด่ะครับผมเอกสารครบชัดเจนเบิ้งใบของแม่รถพุ่นนะซ้ำกันกับไล่แท่งอันนี้คือเขารับประกันอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับแม่นทุกอย่างครับผม
ครับผมบัดนี้ส่งฟรีจากกิโลก็ครับเนี่ย
ตัวนี้ส่งฟรี100 โลครับ
ตัวนี้ส่งฟรี100 กิโลเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยความงามพี่น้องสังเกตเอาโลดนะครับผมบ่มีตำหนิบ่มีฟิวเลยได้หมดทุกสัดทุกส่วนเป็นควายลูกแรกเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ เอาครับผมบัดที่นี่สิมาถามอายุนำกันพี่น้องครับผมให้พี่น้องได้ยินนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าควายตัวนี้อายุเท่าไหร่บัดที่นี่ขอรายละเอียดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเพชรลำโขงครับผม
ครับผม
อายุ10 เดือนความสูงอยู่135ครับตัวนี้
แม่เป็นจังไดบัดนี้พี่น้อง
147ได้บ่เลี้ยงนี่
เกิดจากแม่สูง147
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียบัดนี่
ตัวผู้ครับตัวผู้
ควายผู้น้อยติเนี่ย
แม่นเพราะผมต้นไผ่ครับแล้วมาให้นิ่งไปเลย
โอ้ยพี่น้องครับผมควายผู้น้อยสูง135อายุได้9 เดือน
10 เดือนครับผม
อายุได้10 เดือน คักขนาดเลยครับผมอายุได้10 เดือนบัดนี้นี่สิฟังราคาบัดนี้ราคาเปิดไว้หลายบัดใดครับนี่
ราคานี่ราคาต้อนรับปีใหม่นี่ เอา 35,000 บาทพอเลี้ยง
35,000 อุ้ยพี่น้องครับผมคักขนาดเลย
แม่นครับ การไปจับสัตว์
เนาะ
ควายที่ผสมติดยากหรือว่าจับสัตว์ก็ถือน่ะ
ครับ
รับประกันเลยครับผม
ได้ความ
ก็ได้เขาเลี้ยง
ครับได้ความงามพี่น้องได้ความงามได้ความรอ
แม่นครับ
ควายผู้ตัวนี้เก่งมากๆพี่น้องเป็นควายผู้น้อยเด้อพี่น้องเด้ออายุได้10 เดือน ลูกของเพชรล่ำโขงเป็นลูกไส้พี่น้องครับผมเก่งหน้ารอเลยพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนมากเลยเนี่ย เป็นควายสามอ่องพร้อมได้อพี่ชิด
แม่นครับ
โอ้สีดอกเหล้าเขาออกงามพี่น้องตาเบื้องตาแล้วเด้อแม่งกระบี้จับตาในตาจอมไข่เล่าปากคอได้เหมือนเลยเขายังบ่ทันได้จับเหลี่ยม
แม่นครับผม
โอ้ยใบหูแข้งขาหน้าเอิกพี่น้องมันคือใหญ่แห้งแท้ไหม
เขาก็สนสะพายมาเลี้ยงมาเลยมาให้
โอ้ครับผมเบิ้งคอขาบัดให้พี่น้องเบิ้งคอขาคอขากับเล็บเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้งามมาเลี้ยง
อุ้ยพี่น้องครับผมคอขาใหญ่หลีเล็บกะงามข้อกะหนาบ่แม่นพอเลี้ยงผู้เม่งปากเป็นอยากให้มาเห็นน้ำกันควายตัวนี้ เขากำลังสิเลยหูแล้วแม่
แม่นครับผม
เอามาที่นี่เบื้องด้านข้างก็ได้เอาพี่น้องครับผมเล่าสนตะไคร้ไหมเอาให้เบื้องด้านข้างจักหน่อยบัดนี้ครับผมเอาพี่น้องเบื้องข้างข้างพี่น้องเป็นจังไดพี่น้องครับผมเบื้องลำชิงแล้วดอกสีดอกเหล้าเขาออกงามพี่น้องครับผมเอาไปอัดหัวอาหารเด้อตัวเนี่ยเอาไปอนาคตเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นี่ตอนนี้เอาไปจับสัตว์ไปก่อน
แม่น
ขันเป็นพ่อพันธุ์ว่าอายคนเด้อพี่วิชิตตัวเนี่ย
บ่ได้ไปพ่อเลี้ยง
ครับ เบื้องหางเด้อพี่น้องเด้อเบื้องหางเบื้องท้ายบาดเนี่ย
แข้งขากันรวดเลย
โอ้ยมันได้สัตว์ได้ส่วนพี่น้องครับผมควาย ตั้งสี่อยากให้พี่น้องมาเอาไปพัฒนาต่อนี่แหละว่าเขาว่าควายดูกหมูเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ดูกใหญ่ขนาดเล็บกะงามพี่น้องครับผม เอกสารเด้อพี่น้องเด้อ ลูกไส้เพชรลำโขงได้อตัวนี้โอ้ยครับผมตอนนี้เว้าง่ายๆพี่น้องครับผมความสูงเล่านี่อายุได้9 เดือน10 เดือนนี่ยังขนาดนี้แล้วสูง135ได้พี่น้องครับผมควายตัวนี้สีดอกเล่าแข้งขานี่ยาวคักอีหลี
เชื่องพ่อเลี้ยงเชื่อง
เนาะ คิดว่า160กว่านี่อยู่บ่นี่
มีครับมี107นี่มีสิทธิ์
107มีสิทธิ์พี่น้องครับผมขนาดได้9
แม่นครับ
เดือนสูง135 9 เดือน10 เดือนนี่พี่น้องครับผมบัดที่นี่เบิ้งขวัญเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขวัญนี่ขวัญเด่นเลยพี่น้องงามหมดบัดที่นี่ขวัญอยู่ด้านท้ายมีขวัญคำหน้าคุ้นหลังพร้อมพี่น้องครับผมโอ้ขวัญก้อนหางค่ำก็มีแม่พี่น้องครับผม เงาหางนี่ป๊าดใหญ่อีหลีพี่น้องครับผมพอดีผู้เม่งขออนุญาตเอาตัวจับเซ็นเซอร์วัดเด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะ ท้ายนี่แล้วคือบอกยังไงแล้วมันท่านเต็มควายเนาะควายน้อยอยู่
แม่นครับควายมันหัวกระยานมมาแน่แม่พ่อเลี้ยง
ครับ
เอาแล้วอยากตัวน้ำเลี้ยงหน่อยนึงครับ
คันเต็มมากควายผูน้อยตัวนี้เป็นตะเบิงนี่พี่น้องเก่งขนาดเลยครับผมก็ฝากพี่น้องไว้35,000วันตี
แม่นครับ
โอ้พี่น้อง
ราคาต้อนรับปีใหม่ได้พ่อเลี้ยงนี่แล้ว
ครับผมเอาเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่ให้น้องเขาโหลดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ้งชุดต่อไปเลยครับผมเอาพี่น้องมาเบิ้งนุ่มรออีกประจำฟาร์มมื้อนี้คักขนาดเลยตัวนี้ก็เลยออกแขกๆจังหน่อยแล้วเป็นลูกผู้ใดก่อนครับนี่
เป็นลูกของ เจ้าไม้ครับตัวนี้
อายุ
อายุมันสิเข้าปีแล้วครับตัวนี้
เอาบ่ทันถึงปีคือกันติเนี่ย
แม่นครับ
สูงหลายปานใดก่อนครับเนี่ย
135ทำกันครับผม
โอ้ความสูงซ้ำกันกับตัวเมื่อกี้นี่ความงามก็ซ้ำกันความหล่อก็ซ้ำกันพี่น้องแต่ว่าแห่งเป็นลูกคนละพ่อคนละแม่
แม่นครับเขาจะสายเขาเรียก
หล่อคนละแบบ เนาะ
ไปมักสายไหนเรียกเอาเลย
โอ้อันนี้เป็นลูกของเจ้าไม้เด้อพี่น้องเด้อเอกสารก็ครบคือกันครับผมเอกสารก็อยู่น้ำพอเลี้ยงผู้เม่งไปละบัดที่นี่เปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
วันนี้เปิดไว้39,000 บาทครับ
39,000วัสดีครับ
ครับผม
แหมพี่น้องครับผมราคามื้อนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่ให้น้องเขาเลยนี่
พี่น้องเลยครับ
ครับผู้ใดมาจากกรุงทงกรุงเทพกรุงไทยเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังเลยมาเนี่ย
อยากเอาควายล่อๆไปหาเขาฟอกเขาฟาร์มให้พ่อให้แม่เลี้ยงนี่ครับผมตัวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่าหนึ่งที่หัวเราโหนกดีตัวนี้
กระดูกใหญ่ตัวนี้
ครับผมอัตลักษณ์ก็ชัดเจน
แม่นครับ
ครับผมเบิ้งอ่องข้อเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเออบอกเผาเราเล็บก็งามเด้อตัวนี้โอ้
กระดูกใหญ่
ได้คือกันรอคนละแบบ
น้องเขาได้ยัง
เนาะ รอคนละอย่างแต่ว่าราคาก็ถือว่าดูแต่ฟังคันผู้ใดเอาสองตัวแห่งคักเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ครับผมราคาก็สิลดลงได้อีกเบิ่งความรอเราโดดเนี่ยครับผมผู้ใดกำลังมองหาควายที่ว่าตางามพี่น้องครับผมหน้าเขาสวยเขากลางเขาตากเขาส่งเสียเขาสมัยใหม่นี่ตัวนี้เลยพี่น้องก็ฝากไว้เลยได้พอบอกเผากะใหญ่แข้งขาก็ดีเอาบัดที่นี่อยากเบิ่งด้านข้างว่าเป็นจังไดบัดนี้เอาดึงไปทางบุญให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะ เอาพี่น้องครับผมเบิ้งลำคิงแล้วเด้อบาดนี่พี่น้องเบิ้งท่ายืนท่านี่เด้อ สะอ่อนสีแล้วแม่เราเกิดจากแม่สายไหนครับนี่
เขาเกิดจากแม่สายตังครับผม
โอ้เขาสั้น
แต่ว่ามูลามันมูลาเต็นพ่อเลี้ยงมูลา 70% นึงเด้
โอ้ก็สั้นก็แสดงว่าความสูงนี่โครงสร้างสิไปทางแม่เลยทีนี่
แม่นครับผมแม่เลยแม่โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่ครับตัวนี้
โอ้พี่น้องครับผมขันเกิดจากแม่สายตั้งนี่พี่น้องเอาโครงสร้างได้เขาเรียกว่าควายไฮบริดได้พี่น้องครับผม
แม่นครับ
ใหญ่เกินโตทันทีเลยเด้ครับผม
แม่ก็ 100เป็น150ได้พ่อเลี้ยง
ผู้แม่เล่าอ่ะ
แม่นครับ
ป๊าดเกิด
ใหญ่ก็หมดคอก
กระดูกแม่นอกกระดูกโครงสร้างแม่มันขาหนาพี่น้องมันใหญ่แห้งเถอะ โอ้ยขวัญเราก็เก่งนะครับผมสีก็งามเอาให้กล้องยางไปเบื้องด้านท้ายเบื้องแกหน่าจักหน่อยก็น่าให้พี่น้องเขาเบื้องด้านท้ายก็น่ะครับผมตอนนี้เว้าง่ายๆมันหาหญ้ายากเนาะครับผมขันพี่น้องมีหญ้าหลายๆเอาไปอัดเด้อพี่น้องเด้อควายแบบนี้ครับผมขันใหญ่มากนี่อุ้ยเข้าสนามประกวดได้สบายอันราคาว่าไม่เบิ่งกันนะเท่าไหร่ก็
39,000 บาทครับ
39,000
แม่นครับ
แหมพี่น้องครับผมเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ควายงามๆจูงย่างให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะครับผมผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อวงหนารอข้อใหญ่หนารอข้อใหญ่ขวนเก่งพี่น้องท้ายงามไข่เสมอครับผมหางเป็นพั่วดีขนาดเลยเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เบิ้งท่ายืนท่านี่แห้งรอครับพี่น้องอุ้ยครับผมเอาไปจับสัตว์เนาะตอนนี้เนาะ
แม่นครับ
ครับผมอนาคตเป็นพ่อพันธุ์พี่น้องครับผมไปรับจ้างผสมพันธุ์น้ำบานเท่าพี่น้องแก้ปัญหาการทับบ่ติดการทับยากนะครับผมแบบนี้ล่ะ
จับสัตว์มาถึง
ครับผมเนาะครับผมจับสัตว์บ่ได้เอาแบบนี้ไปแก้เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาถือว่าพอฟังมากๆเลยหาไสบ่ได้คันเป็นผู้จังหนึ่งเขาเจ้าก็สิเปิดลักซี่ขามพุ่นละอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่ให้น้องเขาโลดนี่เนาะครับผมเปิดไว้
ใจ FC ไว้
ครับ 39,000
ครับผม
เอาบ่ซื้อมื้อนี้ก็บ่ทันละพี่น้องครับผม